วันนี้บริษัท อี อาร์ เอ ขายดี Property Network ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเรามาดูทรัพย์ดูกิจการที่ฝากขายกับบริษัทกันที่อำเภอเมืองภูเก็ตครับตรงนี้ก็คืออพาร์ตเมนต์ที่ขายทั้งกิจการเลยนะครับพร้อมเก็บเกี่ยวรายได้ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือเป็นทำเลที่ดีมากอยู่ในเมืองภูเก็ตครับตรงข้ามวัดเทพนิมิตรนี่เองครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆของกิจการที่นี่อพาร์ตเมนต์ที่นี่กันก่อนนะครับ และอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะครับก็ประกอบไปด้วย สิบสี่ ห้องให้เช่านะครับแล้วก็มีหนึ่งโฮมออฟฟิศนะครับแต่ละห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ มีขนาด สอง ชั้นด้วยกันสามารถเก็บเกี่ยวรายได้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องตัวอย่างสัก สอง ห้องครับตามผมมาครับ และทั้งหมดนี้ก็คือทรัพย์แห่งการลงทุนในใจกลางเมืองภูเก็ตนะครับไข่มุกทองคำบ่อทองของภาคใต้เลยนะครับจังหวัดภูเก็ตนี่คึกคักแน่นอนเลยครับใครอยากลงทุนต้องมองหาทรัพย์นี้นะครับมีเนื้อที่กว่า สองร้อย ตารางวาด้วยกันนะครับมีห้องให้เช่าทั้งหมด สิบสี่ ห้องห้องน้ำในตัวแล้วก็มีหนึ่งโฮมออฟฟิศแล้วก็มีอีกหนึ่งห้องน้ำด้วยนะครับทั้งหมดนี้ราคาเจ้าของครับขายในราคาแค่เพียง สิบสอง ล้านบาทเท่านั้นเองครับราคานี้ต่ำกว่าราคาประเมินและหายากมากครับกับทรัพย์แห่งการลงทุนใจกลางเมืองภูเก็ตแบบนี้นะครับใครสนใจครับอย่ารอช้าครับรีบติดต่อทีมงาน อี อาร์ เอ เพื่อขอเข้าดูอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก่อนได้เลยนะครับ สนใจติดต่อมาได้ที่ jifera ศูนย์ หก สอง แปด เก้า สี่ สี่ หก หก เก้า ครับ